ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับผม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
แตงด้วยอ่ะกินได้เหรอแตง เอาไม่แตงอ่ะกินไหวเหรอแตง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเรานะจ๊ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยนิดๆไม่อร่อยเยอะเดี๋ยวลองกิน6 ลูกเอาอะไรเคี้ยวอ่ะ งับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
ขิงดองไหมเนี่ย
ขิง
เดี๋ยวพอ
เอาเห็นเคี้ยวคำมาเลยยังอยู่ครบเลยสามลูกอ่ะไส้กรอกอ่ะเห็นกัดเมื่อกี้นี้กัดได้แค่นั้นเหรอ
หยิบออก
ซื้อเขากับเอามาย่างเองอันไหนอร่อยกว่ากัน
พอๆกันเลย
พอบอกกันซื้อมาย่างเองได้เยอะกว่านะ
พี่ปิ๊กไปกรุงเทพตอนไหนฮะ
หืม
พี่ปิ๊กไปกรุงเทพตอนไหนน้องบอกกูเลยอ่ะ
บอกแล้วไม่ใช่เหรอ คนชื่อพีทนี่ใครอ่ะ
อะไรนะ
คนชื่อพีทนี่ใคร
ก็ลูกพ่อ
ลูกเหรออืม
ผมพิษอ่ะ
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
พีทผู้หญิง
อืม
อีปุ๊ก อีพิษ ไอ้ป๊อก แค่นี้
คิดถึงใครมากกัน
อืม
คิดถึงใครมากกว่ากัน
พีทไอ้ปุ๊กอะไรใครมากกว่ากันเหรอ
อืม
พ่อก็รักเท่าๆกันแหละ มันก็กูอ่ะ
คิดถึงคิดถึง
อืม
คิดถึงคิดถึงคิดถึงใครมาก
เขาก็คิดเท่าๆกันน่ะ
เหรอ อืมอืม